สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอแปมลำเพลิน Official ค่ะตอนนี้หนูเจอแล้วหนูเจอโจทย์หลักของหนูแล้วค่ะเดี๋ยวจะเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปหาเล่าแล้วสิหายหนูบ่มื้อนี้เป็นแทมทะรัมอะแทมทะรัมหนูเจอโจทย์หลักของหนูแล้วพี่น้องเบิ่งหนูสิพาแอบเบิ่งเราพี่น้องอย่าปากเด้อค่ะ
อันนี้ให้พ่อใหญ่เอ็ดดี้อุ้ยสวย เอ็ดดี้ผีกองกอยของพ่อใหญ่เอ็ดดี้ตัวนี้ไปยังตลาดมาอันนี้ของเต้าเงาะจะมาหาโตพระท่านพ่อสวยเสือมันใส่ตลกเลยตลกหาดีดีตรงมาหัวปลาเผาบดกินบัวนุ่ม
โอ้ยจะป่าเผายังบ่ทันได้ไปฮอดส้น
อย่าบอกกูไลฟ์สดอยู่
เอ้า
คือรบกวนนี่
โอ
อย่ามาเว้าเขาไลฟ์สดอยู่
้ เขาให้เขาเข้ากล้องนำแน่
บอสองไฟสองวันตัวสองเจ้าของก็มีอยู่คือบ่ไร
อะ เอาเขาก็มาหาพ่อเขาก็คิดฮอดพ่อเนาะ
คือหอดแมงบอก
เอาเขาไปส่องเบิ่ง
มึงข้างปลาเผากูจะสิกลับอีสานแล้วว่าได้กินอยู่บ่แล้วบ่จบ
โชคชะตาวาสนาพี่น้อง
พี่น้องครับ มันข้างปลาเผาบ่เว้านี่มัน
วาสนาปกติได้กินแล้วได้มื้อนี้คันฮอดระยอง
ไปซื้อมาเผาเงาะคือบ่
คือคักเออคือเขียวย่องๆหูเงาะแท้
อันนี้ให้ให้พระยาเอ็ดดีที่กองไฟ
เออคือคือคือ
อันนี้แผนกจัดแต่งเด้อค่ะพี่น้องค่ะ
เสียงชัดเจนครับขอบคุณครับผมจังเลยไปอาบน้ำก่อน
บ่ซัดจังได๋แล้วเว้าแฮงก็ดอก
พ่อเจ้าหูเมียบ่หลับไป
กูบ่ว่านะมึง
เอาบ่หลับไปส่องเบิ่งเจ้ามื้อเช้านี่เจ้านอนกลนฟอดๆอยู่ในรถแหม
ที่
<laughs> เอ้าพ่อกูคือนอนหลับคักแท้เลย
เอา ฝันว่าจังไดอุ้งอิงอันชวนไปอันกองสลาก
นั่น
อ่านั่น
ไปไปพ่อสิพาไปจกไหเพิ่นว่า
เออ
นั่น
เออ
ยกมาสามตัวแหละแต่ก็จกอีกสองตัว
เริ่มแล้ว เออ
จังสั่นกับฝันหาแดกจ้ะ
บ่บอกหมู่เด้อนี่เก็บไว้
มาเด้อพี่น้องมาแรงมัวๆแล้วกัน
นั่นแล้วบ่บอกหมู่
เออบ่บอกลูกรอบบ่หันก็บ่บอกดีแล้วรอบบ่หันก็ได้
ดีแล้วอย่าอยากหูท้องมัน
ดีแล้ว
ป๊าดอีพ่อเจ้าคือมาขาวแท้
ขาวแมงบอก
เอาเจ้าเบิ่งหม้องเป็นก้านเจ้าแน่
ใส่นาฬิกาเนาะมันก็ขาวตัว
บ่แม่นดอกเจ้าบ่อาบน้ำบ่
ขอ
นี่แหละครับพี่น้อง
เดี๋ยวสิบอกไกลๆก่อน
ไกลๆ
มาแล้วมาแล้วปกติก็บ่ได้ไลฟ์สดเด้อพี่น้องเพราะว่าอัน
ค่าถ่ายคลิป
ถ่ายคลิป
เออ <laughs> คำตอบง่ายๆค่ะ
ผู้เดียวสองตัวแม่คิดเบิ่งสิ วี ไอ พี ปานใดเบิ่งพัดลมเลา
อหย่าง
พัดลมแหม
เอาอันเจ้าของเขาบ่อยู่ห้องเน็ตทำงานเขาเลยหนีแล้ว
โอ้นี่ทำงาน
เออตอนนี้เขาทำงานสิ
ฝันเลขไล่แต่สองขอ
แต่เป็นบ่าวเลาคือสิหล่อคักเนาะ
ขอให้ปลอดภัยจากฝน
โอ้ยจักบ่มีนะน้ำรอดอกหนาแล้วไง
ภาวนา ภาวนาขอให้บ่มีฝนมาแรงเสื้อสวย
พอแต่เป็นบ่าวมี
ป้าขอบคุณสี่พันคน
ป๊าด
ปาด
ที่จะกำลังจะเข้ามาชมตอนนี้พันกว่านะ
มันมีไผไหลแข่งไอ้หรือเปล่าไปโหลดมันมีคนไหลดอก
แมน ตอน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 แรกๆกัน
อืม อืม
ทุกเต้น
เออ
ยามมื้อแลงนั่นจนบ่อยากไลฟ์บ่มีผู้เบิ่ง
ย่ำมาแรกของบอลไหล
เพราะว่ามันเยอะมาก
ขอบคุณน้องเพรขอบคุณ
ซึ่งส่งใหญ่อีก
สุริยาขอบคุณธีรวัฒน์ขอบคุณนู่นนี่นั่น
โน้ลูกสาวข่อยใส่เกือบบูดเด้อพี่น้องแล้วเตรียมพร้อมเต็มที่เด้อนี่
เสือสวยบ่
น้องมดจะพาไป
วันนี้เลยครับ
ป๋อมแปมนี่
เก็บไข่ค่ะ
หาโมงแรกคือเตรียมพร้อมครับพี่น้อง
นี่เออ
น้องมดจะพาไปเก็บไข่แม่
อาจจะมีอ่าแมวล่าก่อนนะครับ
เออ ได้ได้เนี่ย เตรียมพร้อมเลยสุดนี่
หาโมงแรกยังแดดอยู่เด้อ
แม่น ผู้ใดเต้ยฉากแรกเตรียมตัวเลย
อีงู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 อี
นะคะอุ้งอิงมาแล้ว
เอ้าจากแรกแรกของก็นอนเนาะ
เออ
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 อีพ่อได้ออกบ่
อีงูอีงู
ลางมื้อก็จักขินก็ออกเดะ
ไปไปแล้วกันนะคะพี่น้อง
ลางมื้อพระอินทร์ก็ได้ออกก่อน
งูอีงูอีงูอีงู
แล้วเราออกก่อนจะเชียร์แน่
สวยไหมสวยไหมพี่น้อง
ส่วนมากลูกก็ออกก่อนกับพวกแม่เนี่ย
คอลเลกชันใหม่บ่นี่
คอลเลกชันใหม่
ใหม่ล่าสุดแล้ว
โอ้ ล่าสุด พี่น้องคะนี่ล่ะบรรยากาศค่ะ
ไฮลาป๊อปแปมเข่ากองน้ำเนี่ยบอบอหายมันเข่ามันติดหนีคอยเขาบอหายมันเข่า มายืนโคโมหมาอยู่นี่ล่ะ มาเปียพอดมาเข่าน้ำกันป๊อปแปมบ่ต้องเข่าหรอกให้เปียพอดเข่า
พี่น้องว่าแต่เห็นหน้า ขี้เดียดหน้าเด้อ
อีเดียดหนาเลยถึงซาว่า
แต่เป็นบ่าวเลาคือสิหล่อคักอยู่พ่อล่ะ
รอบรอพิษแมงบอก
ก็บ่ผิดล่ะพ่อ
สวย
ก็ให้ญ้องแหน่เถาะ
เปียพรสวยมากเลยคุณว่า
เออ เออ
เนี่ยตัวแล้ว
บ่แม่นเด้นี่เออเออ
คอยตัวไหม
ว่าแล้วตัว
แม่
เมื่อนี้แท็กซี่ไทยอย่าง
แล้วถ้าหน้าเวทีว่าหันใช้พื้นที่แห่งให้พี่น้องเบิ่ง
อุ๊ย ถ่ายอั่นติดเบียร์ช้างแหมลงบ่ได้ได้ตัดออก
เอาผู้ใด
บ่ได้ห้ามติดโลโก้เลยนำล่ะ
ผู้ใดว่า
เอา
หมายหัวแดงไว้เลย
เอา
เอา
พ่อข่อยก็บ่เป็นหยัง
เฮาคือถ่ายมาตลอด
เออ
แม่ถ่ายมาเลยเด้อเพราะว่า
ลาติดบ่ได้
ทาย บ่แม่น
ลาได้ตัดออกแล้วล่ะลงใหม่ลงได้
บ่แม่นดอก
อีหลีลาตัดคลิปเก่านั่นล่ะลาตัดเบียร์ช้างออกบัดนี้ ลาเอาลงใหม่
เพราะการใช้
ค่อยได้
ช่างว่า
สวยไปอีหลาไป
แม่ถ่ายเบิดเลยเด้ออันไหนก็ได้เบิดเลยคันอยู่ในงาน
แม่นี่ใส่ตลอด
มันแล้วแต่มันสิจับดอก
อืม
คือนำหล้ามันหมายหัวไว้แล้วเพราะว่าหล้าเคย
ไอ้ป้อมแปมปักตะไคร่โอ้ยมาตอนนั้นปักแล้วที่ตัว
พี่น้องอย่าว่าจั่งซั้นเถาะค่ะ เลียสำเภานี่สิอยู่บ่
เรือเรือบ่แม่นเลีย
โอ้ เลีย
เรือบ่แม่นเลีย เอาหมุนติวๆเพิ่นว่า เอาบ่หมุนน่ะ ขอบคุณสองพันคนนะ
นี่แหละค่ะพี่น้องบรรยากาศค่ะพี่น้องมาหาหยอกให้เราด่า
เสืองามบ่พี่น้อง
เราด่าแต่ละมื้อหนูหมานมื้อนี้หนูหมานมื้อนี้คลิปวิคลิปนี้หมื่นวิวขึ้นเด้อค่ะ ไปกัน โอ้พี่น้องอยากเห็นหน้าหนู
บ่เพิ่นเว้าเล่นซื่อๆเอาให้เบิ่งหน่อยหนึ่ง
สวัสดีค่ะ น้องมดจะพาไปเก็บไข่วันนี้นะคะ
เศร้าหวานน้ำมันเศร้าหวานน้ำมัน
<laughs>
มีแต่ต้มเฮาเด้อต้มบักนาต้มหลาย
พ่อล่ะบ่เคยเว้าซั้น
เกิดมาต้ม
มื้อวานเราก็เว้ากันว่าคันเราไปพู้นเราก็สิได้กิน
บ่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 ใช่ก็มีดอกปลา
เอาจั่งซี้ซะคันผู้ใดเบิ่งคลิปนี้ก็เมตตาหนูซะเถอะค่ะ มื้อนี้ก็สิกลับอีสานแล้วล่ะมื้อนี้
ตอน ป้าดพี่น้องคืออ่านดีแล้วขอบคุณทุกกำลังใจของพี่น้อง ของการจะได้เสือ นี่ก็เพิ่นเอามาให้แม่หน่อยเอามาให้
คันอยากได้ทำยังไง ต้องทักไปไหน
ทักไปหาแม่หน่อย
ทักไปหาแม่หน่อย
ทักไปหาแม่หน่อยเลยครับ
คอลเลกชันใหม่พี่น้องคะคันอยากได้เสื้อทักหาแม่หน่อยค่ะพี่น้องค่ะ
มาเด้อพี่น้องเริ่มเต็มหกโมงแรกพี่น้องหาโมง มามาสวยนี่ นั่น
นี่นะคะบรรยากาศพี่น้อง มาบ่ให้เราให้เฮาหน้าไปซะนะ
หายไปใส่มามามา
เดี๋ยวดิฉันพาทุกท่าน ส่องเต็นท์นั่นส่องเต็นท์นี่ค่ะเวลานี้ประมาณบ่ายสองกว่าๆ จักนิดสิลงได้บ่คะพี่น้องค่ะเน็ตอาจสิช้าไปนิดนึงเอื้อยคือยิ้มงามแท้เอื้อย เจ้าก็ยิ้มงามเด้เนาะเอื้อยเนาะ อืม มื้อนี้เจ้าสิเอาบักขามป้อมมาสู่ข้อยกินบ่ บ่แยะโอ้โอเคโอเค ได้เลยได้เลย เจอกันเลย เป็นบ้าเว้านำผู้ หมู่บ้านเราเอาบักขามป้อมมาสู่หมู่กินพี่น้องค่ะ พี่ปันปัน นางเอก สายแม่ครัวพี่น้อง ว่าแต่ว่างบ่ได้เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่สู่หมู่กินดีดี เวทีเราก็เรียบร้อยตั้งแต่เมื่อวานนะคะ ทางนี้เพิ่นบวงสรวงเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องเพิ่นไหว้เรียบร้อยแล้ว นี่ค่ะ ไหว้เจ้าที่ไหว้ ขอฝนอย่าตกเด้อมื้อนี้ให้หยังกินกินพู้นเด้อพี่น้อง บอสอุ้มนะคะอันนี้ผู้จัดพี่น้องค่ะ บรรยากาศ วันนี้ เดี๋ยวถ่ายถ่ายติดอันนั้นบ่ได้พี่น้อง เพิ่นบ่ให้ป๋อมแป๋มลงตึกไม้หัว นี่แหละค่ะบรรยากาศโดยรวมนะคะ สำหรับคลิปนี้ได้หยังกินเนาะพี่ กินบักซีดา มันร้อนคักมันร้อนร้อน
พ่อน้ำไปอาบน้ำ
ป๊าดเครื่องบิน พี่น้องเบิ่งเครื่องบินพี่น้องค่ะ เบิดคืนแล้วพี่น้องบินอยู่นี่ ค่ะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะ